สวัสดีครับ พบกับช่องลัดเลาะเซาะกราว วันนี้เราอยู่ที่ จังหวัดสารคามนะครับ อำเภอเมือง
มหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามครับ ก็อยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นครับ ก็จะพามาดู ความสวยงามของวัดนะครับ การสร้างโดยเฉพาะข้างหลังจะเป็นเจดีย์ใช่ไหม
ดีครับ
เจดีย์ทองสวยงามมากครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆวัดนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
สิ่งที่น่าสนใจตรงไหนเนาะไป
ไปเลยครับ
เข้าไปดูกัน ครับผมสำหรับวันนี้ก็พาเดินดูรอบๆวัดนะครับ ของวัดป่าวังน้ำเย็นเนาะของอำเภอเมืองจังหวัดสารคามครับ ก็บรรยากาศรอบวัดสวยงามมากครับ ตอนนี้ก็จะมีเจดีย์ทอง แล้วก็ศาลาที่ใช้ไม้ทำส่วนมากจะเป็นไม้ทำครับ เหมือนที่ข้างหลังที่ผมเห็นนี่ก็จะสวยงามมากครับ เดี๋ยวจะ กลับแล้วครับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลัดเลาะ เซราะกราวนะครับ ก็จะพาไปเที่ยวหลาย ๆ ที่อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อไม่พลาดการติดตามของคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ลากลับก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องผมด้วยครับ ขอบคุณครับ